สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ
เย้
วันนี้เราจะมา React เอ็ม วี ใหม่ของ On and Off กันนะคะ
ไปแล้ว
กับเพลง Beautiful Beautiful เราก็รู้จักวงนี้มาตั้งแต่ตอน Road to Kingdom ประมาณนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ตามไปดู เอ็ม วี อะไรมากมายขนาดนั้นนะเนาะ แต่ก็มีฟังเพลงบ้างเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันเลยนะคะทุกคน เราจะไม่เท้าความอะไรมากมายเนาะพร้อมยัง
อืม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะหนึ่ง
อืม
สอง เริ่ม โลกอนาคตมากเลยนะ
โอ้
โอ้ เฮ้ยดีแฮะ
ชอบดนตรีขึ้นนะ
เออ ชอบอ่ะ เฮ้ย แก
ถึงไง
ฉันชอบ backup ที่อยู่ข้างๆ โอ้
โอ้โห นึกถึง
โหอะไรเนี่ย
อ่า อืม
อันนี้รถรถถ่ายแล้วสด
โฮโลแกรมจ้า
โอ้ โอ้ วี อาร์
โอชัว โอ้โห
โอมก
ฉันชอบฉันชอบ
เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ
เออ ความสเก็ตบอร์ด
ทำนองอยู่หลั่นล้า
อืม
เฮ้ย แก สุดยอด ว้าว
อ๋อ โอ้ยชอบความตรงจังหวะแบบ
ชอบที่นั่งอยู่ข้างบนอ่ะ
ชอบเอฟเฟกต์กับ ซี จี เนาะ
เออ จริง ดูแค่เอฟเฟกต์กับ ซี จี ก็คุ้มแล้วอ่ะ
คือแบบ
โอ้อะไร
robot หุ่นยนต์อวกาศอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ดูเทคโนโลยี
อืม
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย อย่างเจ๋งเลยอ่ะ
เจ๋งเลย
เฮ้ย
นึกถึง
ว้าว
นาฬิกาของแบบเรนเจอร์
โอ้ เฮ้ย
เสียงเบา
เออ ชอบ
เออสไตล์ไทยเพลงฉันเลย <laughs> ชอบจัง
เอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักว่ะ
อืม ถึงพวกเกมอะ
เอ้ย
ไซเบอร์
อลังการมากอะเออ ฉันถึงพวกกันดั้ม
<laughs> อ่า
โอ้ โอ
จ้ะ
้ เฮ้ยปิดสวยนะ
สวยเลย
เอ้ยดูแค่ ซี จี ก็คุ้มแล้วปะเนี่ย
อืม
ลงทุนทำ ซี จี มากเลยนะ
ดูแบบตื่นตาตื่นใจ
ซี จี ว้าวมากเลยอ่ะแบบ โอ้โห คือ ต้องนั่งทำนานขนาดไหนอะกราฟิกเนี่ย สุดยอด
อืม
เพลงดูเป็นเอกลักษณ์ไงไม่รู้แบบ ไม่เจอเพลงแนวนี้มานานแล้วอะดนตรีลักษณะแบบเนี้ยเออบีทแบบเนี้ย
ที่แบบ สนุก
เออ มันดูเป็น beat ที่หลั่นล้าในตัวเองมากเลย
ฉันชอบ <laughs> ไม่รู้อ่ะมันดูประทับใจ
ที่แบบบอกว่าสไตล์แกใช่ไหม
ใช่ เอ็ม วี มันดูสนุกไงมันแบบเออมีนู่นมีนี่มีนั่น
เออมันน่าตื่นตาตื่นใจดีมันแบบโอ้โอ้โอ้ฉากนี้ก็เจ๋งโอ้ฉากนี้ก็สุดยอด
นี่ไง แต่ฉันดูอ่ะมันน่าจะเกี่ยวกับ story อะไรสักอย่าง อย่างพวกแบบ
อือหือ
ในโลกของหุ่นยนต์แบบมีสายลงสายลับอะไรอย่างนี้ป่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันปฏิบัติการอะไรสักอย่างอ่ะ
เออเหมือน
breaking news อ่ะฉันสังเกตเห็นข่าวเกี่ยวกับอะไร hacking อะไรเนี่ยแหละ ก็มีแก๊งพวก
เออมันเหมือนเป็นแบบเป็นทีมอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าโดนตามล่ามันจะมีฉากที่แบบเหมือนหนีหรืออะไรอย่างเงี้ยจากจากหุ่นยนต์อะเหมือนแบบเหมือนกำลังปฏิบัติการอะไรสักอย่างอยู่อะ
เออ อืม ใช่ใช่
เนาะเนาะเอ้ยเจ๋งว่ะ
อืม
โอเคค่ะทุกคนค่ะ คือเราว่าเพลงเนี้ยดูแค่ภาพก็ก็คุ้มแล้วอะ
อืม คุ้ม
แล้วแบบยังมีดนตรีแบบ
ใช่ รู้สึก
beat แบบดีๆออกมาอีกอะมันก็คุ้มแล้วว่าคือคือมันควรจะไปดูนะ
โอ้
จริงอลังการรู้เลยว่าแบบ บ้านเขาไปไกลมากอะ
จริง
เพลงเพิงเอ็มเอ็มบีอะไรอย่างเงี้ยสมแล้วอะ
แล้วฉันแบบ
สุดยอดเออ
ฉันรู้สึกชอบตอนช่วงฉันว่าแกก็น่าจะชอบเหมือนกันที่มันช่วงจังหวะเบาๆอ่ะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
แล้วมันเป็นแบบ อืมอืม
ที่เป็นแบบเหมือนเป็นเสียงที่ไม่ไม่ได้มาจากเครื่องดนตรีเป็นเสียงเสียงคนเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็ mix ออกมาเป็นเป็นทำนองอะฉันชอบมากเลย
อืม จริง
mix ดีมากเลยอืม
แล้วตอนจบมันก็จะมีพวกพลุแล้วก็กล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงเอ่อเมืองรออยู่อะไรเงี้ยฉันว่าเหมือนแกงนี้มาทำให้แบบอะไรทุกอย่างสวยงามขึ้น
อืม อาจจะแบบว่า เพิ่มชีวิตชีวา
อืม
ให้กับเมืองที่มีแต่แบบเครื่องจักรมีหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย มโนมากแต่
<laughs> นั่นก็คือความมโนของพวกเรา
ใช่มโนมากแต่ว่าเราจะตีความอย่างนั้นละกันเนาะ
อืม
เค
แล้วเราก็ไม่รู้เนื้อ
ยังไงถ้าใครมีอะไรจะคอมเมนต์ก็มาบอกเราได้นะคะเพราะว่า นั่นแหละ เราก็ไม่รู้เนื้อใช่
อืม
โอเคยังไงวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เราด้วยนะคะว่างๆก็เมนคุยกันได้อย่างที่บอกเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย